สวัสดีครับท่านสาธุชนและก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกๆคนตอนนี้ผมมาถึงวัด วัดจะปิดประตูแบบนี้ตลอดนะครับเรียกว่าเป็นสำนักสงฆ์ขององค์หลวงปู่หลุยจันทสาโร พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ศิษย์เกือบจะรุ่นแรกๆขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นสำนักสงฆ์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติอยู่ท่ามกลางศาสนิกชนชาวมุสลิมและก็ชาวไทยพุทธอยู่กันแบบสันติ เป็นสถานที่ปิดไม่ได้เปิดเพื่อต้อนรับญาติโยมสักเท่าไหร่ผมเข้าใจนะครับเนื่องจากว่า พอคลุกคลีกับพระท่านนานๆทราบว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ พระเองท่านก็ไม่อาจจะไว้ใจใครๆได้นะครับ เมื่อฉันเช้าเสร็จท่านก็จะปิดประตูวัด เหมือนป้ายข้างหน้าที่ผมเข้ามาในคลิปแรกก็จะเห็นว่าจะเขียนว่าไม่มีกิจห้ามเข้านะครับแต่ผมก็เปิดประตูด้านนี้เข้ามา เมื่อเข้ามาด้านในแล้ว ผมก็จะพาชมนะครับเนื่องจากว่าผมเคยมาสถานที่แห่งนี้นานแล้วแต่ผมไม่ทราบว่าผมจะเจอพระท่านหรือเปล่า ดูข้างรั้วครับเห็นผึ้งไหมครับรวงผึ้ง นี่คือรังผึ้งธรรมชาติที่อาศัยอยู่ตามวัดตามป่าตามเขา ปัจจุบันนี้ไม่มีป่าเขาผึ้งก็อาศัยต้นไม้ในวัด ตอนนี้รู้สึกว่าผึ้งจะสละ รังไปเรียบร้อยนะครับเหลือแค่รวงรวงผึ้ง อยู่ข้างๆประตูเลยนะครับสถานที่แห่งนี้ ตามประวัติแล้วเราเรารอสอหนึ่งหนึ่งสองของ เสด็จพ่อรอห้าของเราในยุคนั้น องค์หลวงปู่หลุยท่านถือกำเนิดขึ้นมาเป็นลูกเจ้าเมือง แก่นท้าวไซยบุรีสปป.ลาวสปป.ลาวในปัจจุบันนะครับ ในอดีตเป็นสถานที่ของประเทศไทย ในยุคนั้นก็สูญเสียในยุคของฝรั่งเศส ก็ตกเป็นพื้นที่หลุดออกจากพื้นที่แห่งประเทศไทยไป ท่านเป็นลูกเจ้าเมืองและก็เป็นนักบวชชาวคริสต์พาชมข้างๆวัดก่อน จนพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายองค์หลวงปู่มั่นเรียกท่าน เรียกว่าเป็นนามใหม่ที่ทราบกันดีว่าหลวงปู่หลุย โดย คำก็มาจากนักบวชเซนหลุยนั่นเอง หลวงปู่หลุยท่านเด็ดเดี่ยวในการประพฤติปฏิบัติภาวนาดูป่ารกทีเดียวนะครับนี่คือข้างรั้วผมเข้ามายังไม่ได้พบเจอพระนะครับ เคยเข้ามาครั้งก่อนนานมาก ปรากฏว่าท่านก็ดุนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ผมพอเข้าใจว่า สายวัดป่านั้นท่านค่อนข้างจะดุ ถ้าไม่เข้าใจความหมายก็จะมองว่าท่านไร้เมตตา จริงๆท่านมีเมตตา แต่การดุนั้นผมมาทราบความหมายจาก พระป่าภายหลังนั้นก็คือ ท่านบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจไม่อาจจะรู้ได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ท่านดุไว้ก่อน เพราะการดุ ก็คงคล้ายๆกับพ่อแม่ดุลูกดุด้วยความรัก แต่การดุก็จะทำให้เกิดการเกรงกลัวขึ้นมาได้ นี่สถานวัดสถานที่วัดนะครับ อึมครึมนะครับ ส่วนด้านนอกเราจะเห็นรถราขวักไขว่วุ่นวาย ส่วนเข้ามาภายในวัดสงบร่มรื่น ผมไม่ได้กราบขออนุญาตท่านได้แต่กราบขออนุญาตภายในใจนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำ ซึ่งเป็นรูปแบบของวัดป่าจะสะอาดมากนะครับ ห้องน้ำเรียกว่าสามารถที่จะนอนได้ทีเดียว ที่ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นสวนเก่านะครับ มีกระรอกด้วยเห็นกระรอกไหมครับ ดูกระรอกกันก่อน หลวงปู่หลุยนั้นท่านแปลยติถึงสามวาระนะครับ ประวัติของท่าน กระรอกครับกระรอก ตามประวัติของท่านแล้วท่านบวช เรียกว่าบวชนาคคู่กับองค์หลวงปู่ขาวถ้ำกองเพล จังหวัดอุดร ครั้งแรกที่ท่านบวชท่านก็บวชเป็นพระมหานิกายนะครับ มาการภายหลังเมื่อประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าจะได้เข้าหมู่ในฝ่ายธรรมยุติกนิกายท่านก็แปลยติ ก็คือการศึกจากพระมหานิกายแล้วก็บวชแปลยติทันทีเป็นพระธรรมยุต เรียกว่าการแปลยติเพื่อเข้าหมู่ จริงๆทางสายพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่มั่นนั้นไม่ได้ยึดติดในเรื่องของนิกาย แต่การแปลยตินั้นเพื่อเรียกว่าการเข้าหมู่ที่ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ดังจะเห็นได้ว่าศิษย์องค์หลวงปู่มั่นดูกระรอกไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างหลวงองค์หลวงปู่ชาหลวงปู่มั่นท่านก็ไม่ให้แปลยติ ดูกระรอกเยอะทีเดียวนะครับ ธรรมชาติสัตว์ก็มาอาศัยวัดอยู่นะครับวัดเป็นสถานที่ร่มรื่น สถานที่แห่งนี้ท่านให้สำหรับญาติโยมผู้ชอบความสงบมาพำนักภาวนา แต่มาสวดมนต์พำนักภาวนาท่านให้เวลาอยู่ได้เพียงแค่สามทุ่มก็ให้กลับ ครั้งก่อนผมมานานแล้วล่ะครับ มีพระอยู่สองรูปปัจจุบันไม่ทราบว่ามีกี่รูป จะมีคลองนะครับมีคลอง สถานที่อย่างนี้รู้สึกยุงจะเยอะนะครับเพราะว่ามันอึมครึมมันทึบ พาไปชมห้องน้ำวัดป่าครับ วัดป่ามีความสงบโอ้โหดูดูดูครับดูจระเข้บกเขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองนะครับตัวเบิ่มเลยนะ กล้องจับภาพได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าดูด้วยตาจากสถานที่จริงแล้วจะเห็น พาชมห้องน้ำวัดป่านะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของวัดป่าทั่วไปจะเน้นความสะอาดภายนอกและภายใน นี่คือห้องน้ำสุภาพสตรีผมคงไม่กล้าเข้าไปนะครับ นี่คือห้องน้ำสุภาพบุรุษ สะอาดมากนะครับความเป็นระเบียบ ธรรมเนียมวัดป่าการเข้าห้องน้ำนั้นจะต้องถอดรองเท้าด้านนอก ทางวัดจะมีรองเท้าให้ผลัดเปลี่ยน สะอาดทีเดียวนะครับ ดูความร่มรื่นนะครับผมให้ดูรอบทิศทางจะเห็นว่าอึมครึมแทบมองไม่เห็น นี่คือบรรยากาศวัดป่าครับมีธรรมเนียมที่คล้ายๆกันคือเน้นความสะอาดภายนอกและภายใน กิจวัตรของพระวัดป่าก็ฉันน้ำปานะไม่แน่แต่ละวัดแตกต่างกันอาจจะเรา บางวัดบ่ายสามบางวัดบ่ายสี่ แต่ช่วงระยะเวลาราวๆมาตรฐานอยู่ที่บ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงเย็นจะออกมาตีตาดก็คือการปัดกวาดเสนาสนะ และทำความสะอาดห้องน้ำซึ่งเป็นหน้าที่ของพระจะช่วยกันดูแลนะครับเรียกว่าท่านทำความสะอาดทั้งภายนอก และภายใน ทางสายวัดป่านั้นท่านจะมุ่งเน้นเรื่อง มองตน จิตตน ยังไม่ได้กราบขออนุญาตพระท่านนะครับเดี๋ยวพาชม เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ องค์หลวงปู่หลุยนั้นหลังจากที่ท่านออกจาก ศาสนาคริสต์ ท่านก็มาบวชในพระพุทธศาสนา แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตาม องค์หลวงปู่มั่น อย่างที่เล่าไปแต่ช่วงต้นท่านแปลยติครั้งที่หนึ่ง ต่อมาท่านบำเพ็ญสมณธรรมทางจิตอย่างเด็ดเดี่ยวอาจหาญ แต่ไม่อาจดำเนินไปได้ทางจิต ท่านเลยเกิดการวิตกตามประวัติท่าน ว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดประการใดประการหนึ่งในการแปลยติท่านจึงสึกและแปลยติอีกครั้งที่สอง การดำเนินทางจิตนั้นก็เป็นแบบเดิมอีกคือไม่ก้าวหน้าขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของประวัติท่าน แล้วก็ท่านสึกอีกแล้วก็แปลยติการสึกของพระแปลยตินั้นก็คือสึกภายใน ไม่กี่นาทีแล้วก็แปลยตินะครับ นี่คือกุฏิสำหรับญาติโยมถ้าหากจะมาประพฤติปฏิบัติ จะเห็นว่าจะมีเสียงแทรกคือเสียงภายนอกนั่นคือ สถานที่ป่าตรงนี้เรียกว่าเป็นสวนชาวสวนเก่าน้อมถวายองค์หลวงปู่ เห็นความอึมครึมนะครับ ตอนกลางวันสำหรับท่านผู้ ไม่ค่อยกลัวก็จะปกติ แต่ตอนกลางคืนก็จะเป็นอีกแบบนะครับ นี่คือกุฏิที่ท่านสร้างไว้ เพื่อสำหรับพระเรียกว่าเป็นสำนักสงฆ์ พระในสายพระป่านั้นเวลาหากมีกิจเดินทางเข้ากรุงเทพก็จะมาพักที่นี่จึงเรียกว่าเป็นที่พักสงฆ์ หากมีกิจจะมาโรงพยาบาลบ้างติดต่อธุระทาง คณะสงฆ์บ้างนะครับหรือประชุมต่างๆท่านก็จะมาพำนักภาวนาที่นี่ จึงเรียกว่าสำนักสงฆ์นะครับหรือว่าท่านใดที่ชอบความสงบก็จะแวะมาพักพำนักภาวนาที่นี่ก็ได้ ส่วนญาติโยมท่านก็เปิด อนุญาตสำหรับญาติโยมที่จะมาประพฤติปฏิบัติ แต่สถานที่แห่งนี้ผมเคยสอบถามเมื่อนานมาแล้วที่มาครั้งแรก ได้ความว่าท่านไม่อนุญาตให้พำนักภาวนาสำหรับโยมนะครับ จะให้ประพฤติปฏิบัติได้เพียงเวลากลางวันถึงสามทุ่มแล้วก็ให้กลับไป ฟังเสียงนกนะครับ ร่มรื่นทีเดียว ออกจากนอกบริเวณวัดไปจากเขตนี้ไป ก็จะกลายเป็นเรือกสวน แถวนี้จะเป็นที่อยู่เก่าของชาวสวนแถวจังหวัดปทุมนะครับ นี่คือสถานที่เก่าที่องค์หลวงปู่หลุยจันทสาโรท่านเคยมาพำนัก ฉลองศรัทธาญาติโยมที่น้อมถวายสวนแห่งนี้ ปัจจุบันก็มีพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอบรมสั่งสอนธรรมเรื่อยๆท่านใดสนใจจะมาประพฤติปฏิบัติ ท่านก็เปิดโอกาสให้มาพำนักภาวนาได้ เป็นวัดป่าที่เป็นยึดรูปแบบ ฉันมื้อเดียว ช่วงเช้าๆท่านบิณฑบาต ในย่านรอบนอกวัดเท่าที่ผมทราบนะครับ อยู่กันแบบสันติทั้งชาวพุทธ และชาวมุสลิม เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ป่า ฉะนั้นการเดินจงกรมจะใช้ทางเดินของเส้นทางปกติ นี่เป็นเส้นทางสำหรับเดินไปกุฏิต่างๆ ท่านจะใช้เส้นทางเหล่านี้ในการเดินจงกรมภาวนา เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ผมจะเสี่ยงถ้าหาก พระท่านมาพบท่านคงจะตำหนิ เพราะว่าหน้าตาผมไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับผมเผ้าก็กระเซาะกระเซิง เสื้อผ้าก็ไม่รีด ผมเข้าวัดหลายแห่งแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าความเคยชินท่านดุท่านเด็ดท่านดุท่านว่าเราก็ยอมรับความเป็นจริง ต้องยอมรับนะครับว่าบุคลิก อย่างที่เล่าสู่กันฟังแต่เบื้องต้นพระวัดป่านั้นจะเน้นคำพูดที่ตรงๆชัดเจน เพราะว่าท่านบอกว่าเป็นการคัดกรองว่าบุคคลจะรับได้หรือไม่เหมือนข้อทดสอบ โอ้โหตกใจหมด ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ โอ้ตัวเงินตัวทอง อ่ะรักษาตนให้พ้นภัยนะ กลัวนะครับผมกลัวนะไม่ใช่ผมไม่กลัวนะครับตัวเบ้อเริ่มเลย เขาก็ตกใจนะครับผมเดินจู่ๆเดินมา โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยพ่อคุณจระเข้บก เห็นไหมครับวิถีชีวิตแบบธรรมชาติ ท่ามกลางเมือง นี่คือทางเดินจงกรมก็คือทางเดินปกติของคนทั่วไป ทางเดินไปกุฏิต่างๆแต่เนื่องจากว่าวัดเป็นสถานที่เป็นสวนเก่า ฉะนั้นทางเดินจงกรมก็อาศัยเส้นทางเดินปกติในตอนกลางคืน พระป่าท่านจะมุ่งเน้นการเดินจงกรมให้มากนะครับ โดยส่วนใหญ่ เรื่องการเดินจงกรมนั้นพอมาเทียบกับหลักวิชาการทางแพทย์ของประเทศญี่ปุ่นเขาวิเคราะห์มาแล้วนะครับเป็นผลการวิจัย ได้รับความว่าบุคคลผู้เลยอายุห้าสิบปีขึ้นไปหากเดินบ่อยๆ เดินเร็วๆแรงโน้มถ่วง ของโลกนะครับจะช่วยสร้างกระดูกให้แข็งแรงนี่คือผลการวิเคราะห์ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นแบบหลักวิชาการ ซึ่งก็ตรงรูปแบบของ การประพฤติปฏิบัติของพระเช่นกันว่าการเดินจงกรมนั้นช่วยทำให้ธาตุไฟ ช่วยทำให้การเผาผลาญอาหารได้ดีการความง่วงได้ พอมาเทียบกับทาง หลักการวิจัยแบบสมัยใหม่ ก็สอดคล้องกันว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพนะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนญี่ปุ่นจะเดินไวเดินเร็ว และคนญี่ปุ่นจะมีอายุยืน ผลการวิเคราะห์ของประเทศญี่ปุ่นยอมรับออกมาแล้วว่าการเดินเร็วๆช่วยสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะครับ เรียกว่าการสร้างแคลเซียมโดยธรรมชาติ เป็นผลการวิเคราะห์วิจัยนะครับ เขาบอกว่าการเดินบ่อยๆเดินเร็วๆสำหรับวัยห้าสิบปีขึ้น ก็ลองทำดูนะครับเดินกลับไปกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ถ้าห้องแคบๆอย่างห้องบ้านผมเดินบ่อยๆก็เวียนศีรษะได้ ดูนะครับป่าเป็นป่ารกทีเดียวนะครับ พระท่านไม่อยู่นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าท่านจะอยู่กุฏไหนนะฮะ ครับจากประวัติหลวงปู่หลุยมาต่อกันที่เมื่อหลวงปู่หลุยเรื่องราวของหลวงปู่หลุยกับหลวงปู่ชอบนั้นหลายท่านที่เคยศึกษาประวัติท่าน น่ารักดีทีเดียวนะครับ คือ ผมขอใช้คำว่าน่ารัก คืออัธยาศัยท่านเคารพกันและกันกับหลวงปู่ชอบนั้น ในความรู้สึกผมผมเรียกว่าน่าเทิดทูนบูชานะครับถ้าเป็นภาษาทางโลกเราก็คงจะ เรียกว่าเป็นรูปแบบที่เป็นกันเองท่านวางองค์ท่านแบบ สบายๆนะครับ อย่างประวัติท่านมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ พ่อหลวงของเราคือรัชกาลที่เก้าเข้าเฝ้า อ่าเรียกว่าเข้ากราบนมัสการท่านทั้งสองรูป มีเรื่องเล่ากันว่าจากประวัติของท่าน พอในหลวงมาเข้าเฝ้าและพอในหลวงกลับไปนะครับ ท่านเล่าให้ญาติโยมฟังเพื่อเป็นการสร้าง เรียกว่าเป็นสร้างความผูกพันที่ดีระหว่างลูกศิษย์กับพระอาจารย์ ท่านก็พูดให้ลูกศิษย์ได้ขำว่ารอตั้งนานก็ไม่เห็นพระเจ้าแผ่นดินมากราบนะครับ จากประวัติก็บอกว่าเสร็จแล้วลูกศิษย์ก็เลยกราบเรียนท่านว่า ที่มานั่ง ที่ที่มานั่งกราบบูชาและสนทนากับท่าน นั่นแหละคือในหลวงคือพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ท่านก็บอกไม่เห็นมีใส่ชฎาไม่เห็นแต่งองค์ทรงเครื่องแบบพระมหากษัตริย์เลย เห็นแต่พ่อกับลูกนะครับท่านกล่าวนะครับก็เป็นเรื่องที่ ทำให้ญาติโยมสาธุชนลูกศิษย์ ยิ้มได้ทีเดียวนะครับจากประวัติของท่านองค์หลวงปู่หลุยจันทสาโร ผมกลัวจะเป็นการรบกวนสถานที่สงฆ์เกินไปขอพักยุติไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับสาธุการด้วยกันให้มีความสุขทุกคนสวัสดีครับ